อันนี้จะเป็นหน้าตาสำหรับโปรแกรมบนมือถือนะครับ เวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วกัน เริ่มต้น ด้วยหน้าล็อกอินนะฮะ ก็จะเป็นหน้า Home อันนี้คือหน้า Home ก็จะมี Help ไว้ด้วยเผื่อ ฉุกเฉินนะครับ มี ไลน์ มีเบอร์โทร มี Facebook นะครับ กดมาได้ ก็จะทำการล็อกอินเข้าไปได้ หรือจะกด Exit นะครับ ปิดโปรแกรม ก็สามารถทำได้เช่นกัน เรามาดูต่อเลยนะครับ ขั้นตอนของอันนี้คือหน้าจอ ล็อกอินนะครับ หน้าจอล็อกอิน อาจจะมี Help ด้วยนะครับ แล้วก็ Exit เรามาเริ่มทดสอบล็อกอินนะครับ การทำงาน ใส่รหัสของบริษัทเข้าไปก่อนนะครับ การทำงานนี้เป็นแบบออนไลน์ ใส่ User Password ให้เรียบร้อย กดลงชื่อนะครับ ก็เข้ามาสู่ของ เลือกสาขานะครับ ว่าต้องการทำงานสาขาไหน นะครับ จากนั้นกด go ตอนนี้เราก็มาถึง เมนูหลักแล้วนะครับ ทดสอบทะเบียนสมาชิก นะครับ แสดงข้อมูล โหลดข้อมูล ก็ใช้เวลา ถือว่าไม่ช้านะครับ เร็ว อันนี้ผ่านคลาวด์ข้อมูลสมาชิกมีทั้งหมด หนึ่งหมื่น กับอีก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนนะครับ นะครับ ยังใส่รูปภาพไม่เต็มที่นะครับ แต่การทำงานดูเลื่อนดูนะครับ ก็เร็ว สามารถค้นหานะครับในเพจได้ เช่น นะครับวรเพชรก็จะเหลือเฉพาะวรเพชร นะครับ หาคำว่าวอ หรือค้นหาจากฐานข้อมูลเลย ใหญ่ๆ เช่นสมชาย กดค้นหาใหม่ นะครับ ขึ้นมาสองรายการ นะครับ แต่ถ้าไม่กรองเลย ก็กดปล่อยเป็นช่องว่างไว้ก็ดึงคือดึงทั้งหมด นะครับ ก็มาแล้ว การแก้ไขนะครับ การแก้ไข คลิกรายการที่ต้องการแล้วกดปุ่มแก้ไข นะครับ สามารถเลือกกล้องได้นะครับ กล้องโปรแกรมก็จะโหลด โปรแกรมแอปแอปที่เป็นเกี่ยวกับกล้อง นะครับ อย่างเช่นเราจะถ่าย ถ้าการทำงานครั้งแรกเนี่ยโปรแกรมจะให้เลือกก่อนว่าจะใช้ นะครับ โปรแกรมอะไรคราวนี้พอถ่ายเสร็จก็จะมาแล้วนะครับ ก็จะมาแล้วพอกดบันทึก นะครับ บันทึกเรียบร้อยนะครับ รูปก็จะมาตามที่เราต้องการ นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนเรื่องของ ทะเบียนสมาชิกก็เสร็จเรียบร้อย